บ่ายโมงตากูไปแล้วเนี่ยครับ ตากูไปหมดแล้ว
โอ้
หรือ หวานเจี๊ยบ
อีพวกหิวแสง
ทำไมน้ำเก๊กฮวยที่นี่มัน รสชาติแปลกๆวะพี่มันร้อนๆอ่ะ
ขึ้นตาดีปะล่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีเปมไปไหน
ไปไหน
วันนี้นะคะอีเปมมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะอีบาส
สวัสดีครับผมบอสณัฐพัฒน์จากเพจณัฐพัฒน์เพจท่องเที่ยวเพจเดินทางและไลฟ์สไตล์ฮะ
พี่นัทค่ะพี่นัท
สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วก็พี่นิวนะคะ 3 คนแล้วก็ตากล้องนะคะน้องบอลนะคะวันนี้นั้นเปมจะพาทุกคนไปเดินป่าถามว่าทริปตอนนี้มันเป็นยังไงอีดอกทริปล่ม
ครับผม
ทริปล่มมาลายทริปสู่ขิตกูงงในทุกเรื่องก็คือ การมี plan เท่ากับไม่มี plan นะคะโอเคเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะไปค่ะ
โอเค
ไม่พอเหรอ
อยากกิน On the Rock อ่ะ
มาชน
โอ้คลิปนี้กูทำคลิปรวมการชนเลยอ่ะ
ลุยดอก
โอ้ยเหี้ยไหล
และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็มาถึงแล้วที่
ลืม
น้ำตกคลองโป่งนะฮะเราจะเดินเท้าเข้าไปฮะไม่เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ของโปง ถ้ำ
นึกว่าคลองโป่งมาตลอดเลยนี่เราอยู่ที่ไหนพี่เปรม
ตอนนี้เราก็ถึงถ้ำเทพพนมแล้วนะคะเมื่อกี้ลืมกล้องขอโทษก็ขี่รถกันมาเมื่อกี้ก็ทั้งช่างภาพแล้วก็ ทีมงานของบอสนะคะก็คือลงไปไหนไม่รู้ค่ะพี่นัทกับพี่ นัทกับพี่นิวนะคะสองคนนะคะขับรถลงไปนะคะรวมถึงตากล้องกูด้วยนะอีดอก
เมื่อกี้พอดีเห็นมีสถานปฏิบัติธรรมนะครับ
อ่ะฮะ
อยากไปหาแสงสว่างให้ชีวิต
เอา เขาเรียกว่ากับดัก ตาหนวดเนี่ยน่ากลัว
กับดัก
กลับได้
บอส
ครับ
ถามจริงบอส ถ้าเธอบวชอ่ะเธอกล้ามาอยู่วัดแบบนี้ไหม
ไม่มันจะเป็นไปไม่ได้แต่ผมบวชแล้ว
คือแบบว่าเนาะ ใช่ไหมบอสขนาดเรามากันหลายคนนะเรายังรู้สึกว่า
หลอนๆเลยนะ
มันกลัวนะเมื่อกี้เอาตรงๆฉันแล้วบวกกับที่ฉันเป็นคนไม่ชอบที่แคบด้วยมั้ง
แต่ทำไมเวลาผู้ชายกอดเราชอบอ่ะ
อันนั้นมันอ้อมอกมันไม่ใช่ที่แคบนั่น
อ๋อ มันก็แคบเหมือนกันนะ มันก็แคบนะ
ก็ลองกอดดิลองกอดดิ
ไม่เอา
กอดหน่อยนะกอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย
เป็นอะไร
เอาละค่ะตอนนี้เราออกจากถ้ำแล้วนะคะนึกว่ามีสล็อตอยู่ข้างตัวอีดอกอูไหนๆก็ไหนๆนะคะแม่
ออกจากวัดปุ๊บ
หยุดนี้เองนะ
ไก่แล้ว
ไก่แล้ว
แล้ว
อันนี้น้ำอะไรครับ
เก๊กฮวยค่ะ แต่ว่าเราเคี่ยวน้ำตาลอะเคี่ยวน้ำตาลแบบว่า เราเคี่ยวน้ำตาลก่อนแล้วน้ำตาลมันเกือบไหม้
ก็นี่ไงเวลาเราเดินเหนื่อยๆอ่ะน่าจะมืดเพราะน้ำตาลน้อย
ใช่
เราก็เลยต้องเคี่ยวน้ำเก๊กฮวยที่มีน้ำตาลมา
ใช่แล้วก็การเคี่ยวของเราไฟมันแรงหน่อยมันก็เลยสีเข้มแค่นั้นเองอ้าวดื่มสิครับพี่
แด่
แด่ทริปที่ สุดวายป่วง
งงงอะไรเอ่ย มาอีบอส
เฮ้ยอะไรวะ นี่ก็ไม่ไหวแล้วนะอ้วกนะเอาจริง
เลิกอ้วกก่อน ตอนนี้กูไม่มั่นใจในตัวเองแล้วเนี่ย เอามาอีเปมาอีเปมา อีเปไปไหนเมาทุกคลิป สารคามน้ำไม่ต้องคนอ่อนเขากินน้ำกัน
บ้าเอามาล้างมือ
แดด
เกือบล้มแล้วมึง ไปไปไป ไป
ใช่ปลดล็อกแคลกอย่างเงี้ย
ไม่แล้วคือต่อ
หลังจากตื่นเช้ามานะคะ ก็เห็นพี่ต้นสนทำกับข้าวให้เรากินอยู่ เราก็ไม่อยากรบกวนอะไรเขามากนะคะ ก็เลยเอ่ยไปบอกว่า พี่ต้มน้ำให้ด้วยนะหนูจะกินกาแฟ <laughs> นี่เขาทำข้าวต้มอย่างน่ากินเลยอีดอก นะฮะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเขาไปถ่ายกลางทุ่งอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะตามเขาไปนะคะ แต่ตอนนี้คือเป็นคนที่ขาดกาแฟไม่ได้ก็ต้องซัดกาแฟก่อนค่ะหญิง ตอนนี้อีดอกขาสั่นไปหมดแล้วหนาว ไม่ใช่หนาวธรรมดาหนาวจริงหนาวจัง โอ้โหมึงดูนางพญาหมาดำ <laughs> สนธยาและลูกน้องทั้งสี่ของเขา เราจะเดินขึ้นทางนี้นะคะเพื่อความปัง พี่สอน อีบอสหายไป อีบอสเดินไปในป่า อีบอส อีบอส ได้ไหมอย่างเงี้ย ได้ไหม นัตพัฒน์หายไปอ่ะ เป็นไปยังไง อีบอส มันตอบกลับมาเปล่าวะ พี่เหมือนโฆษณาเนเจอร์กิฟอะ ฮะ กินเนเจอร์กิฟแล้วอะวิวไหนก็สวยอะดูด้วยอะดูด้วยอะนั่งกินไปด้วยมองวิวไปด้วยอะ
ก็คือ วันนี้จะพา คุณนัตพัฒน์นะคะหรือน้องบอสของเรานะคะไปเต่าดำนางยังไม่รู้ฤทธิ์เต่าดำนางบอกว่ามันน่าจะไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่ เดี๋ยวรู้เลยค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปหุบชะนีก่อน หุบชะนีนี่คือจุดที่เปรมกับพี่สนจุดที่พี่สนทำลานกลางเต็นท์นะคะเปรมก็จะมาช่วยดูแลในเรื่องของ location อะไรต่างๆ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนสาวกัน หุบชะนีของเรานะจ๊ะจะมีการเอากะเทยนะจ๊ะไปเดินโชว์ทุกเช้านะจ๊ะตื่นเช้ามากะเทยต้องเดินสวยนะจ๊ะใส่ส้นสูงนะจ๊ะจะมีกะเทยอยู่ตัวหนึ่งนะจ๊ะที่นี่ ใส่ส้นสูงเดินนะจ๊ะ หมุนหนึ่งรอบ ไอ้หมุนตามด้วย หนูขอเตือนพี่นัทเลยนะคะ
ครับ
ถ้าเราไปโครงการหลวงแล้วไปเจอพี่กล้วยแล้วพี่ต้องห้ามอยู่ตามลำพังกับเขานะ เขาขาดของนานมาก คุณนึกว่าจะสาระ
อย่าล้อเล่นกับคนเหงาอย่างผมสิครับ
อุ้ย นี่เป็นเดทแรกของหนูสองคนค่ะ เปลี่ยนผัวแป๊บ
คนไหนผัว
พี่ใส่อย่างนี้เหมือนหนูได้ผัวแขกเลยอะ
สลามอะลัยกุม
แขกตี้
อันนี้จะ สำหรับทวิตเตอร์คลิปต่อไปนะคะเราสามคนนะคะ
OnlyFans ดิ
OnlyFans เลยเหรอ
ดูแค่นี้ในทวิตเตอร์เดี๋ยวเราไปต่อแบบเยอะๆใน OnlyFans แบบใกล้ใกล้ๆแล้วอะใกล้ๆแล้วแบบปัดแล้วก็ขึ้น
ใช่ แล้ว
OnlyFans
ใช่ add เฟซมานะคะ399 บาทเท่านั้นนะคะดูด้วย
แอดล็อกเหรอ
ใช่นัตพัฒน์ด้วยนะคะนัตพัฒน์ด้วยเชิดนะฮะ
วอร์มก่อนนั่งหลังการทรงตัวมันต้องดี
อ่ะ วิชาการเรียนคู่ดอกอ่ะ โอเค
บายฮะ
โอ้ย
กระท่อมอยู่ไหน
เหรอ
แดด
พลังแดด
แดดไงพลังแดดผมคือชาวพลังแดดครับพี่บีม
รู้ไหมคะว่าทำไมน้องชอบกินใบเพราะว่าน้องมีหนอนน้องเลี้ยงหนอนอยู่
หนอนผมไม่ใหญ่นะครับ
ป่วยเท่าหนอน ใครสอนให้มึงบ้าอย่างนี้ นี่ค่ะถ้ามาวุ้งกระสังถ้ามาโลโคนะคะต้องคิดถึงพี่คนนี้เลยค่ะ พี่เจแฮนะคะพี่เจแฮเป็นคนที่ขับรถให้หนูในคลิปแรก พาไปแหกโค้งมาแล้วหนึ่ง ไม่ต้องกลัวค่ะพี่เจแฮตีนผีแน่นอน แมตช์นี้พี่เจแฮจะพานัทพัฒน์กับทีมงานของนัทพัฒน์
ใช่เหรอพี่เจแฮขับให้เหรอครับ
ใช่
ไอคลิปที่แหกโค้ง
ใช่
คือเขาพาไปแล้วคลิปนี้เขาจะมาขับกระบะให้เรา
ใช่ เทกระจาดหญิง
นี่คือคำว่าเจ็บไม่จำ
ไม่เขาเรียกว่าคนมีประสบการณ์อ่ะมักจะไม่ทำพลาดซ้ำพลาดซ้อน
อ๋อ
เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวดูเลย
อ่ะฮะถ้าสมมติว่าเอาคนที่ไม่เคยแหกไปเลยอ่ะ
อ่า
มันอาจจะแหกก็เป็นได้ไง
อ๋อ
แล้ว ปากไม่ดีตั้งแต่ยังไม่ออกเลยจ้ะ <laughs> กะเทยอ่ะ โอเคนะคะพี่พร้อมนะคะ
ครับผม
ไปค่ะกุญแจรถค่ะพี่ขา เดี๋ยววันนี้ให้พี่เขาขับน้องแดงนะคะเพราะว่าเราจะ นั่งรถชิวๆหลังรถกันไป ได้ค่ะตามสบายเลยค่ะ
ในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับอีเปม
ไปนะ
เอเนจีมาจากไหนวะ
นั่นแหละนี่ไงมันมาจากนี่ไงโอ้
อ๋อ
ย
แต่เช้าเลยเช้ามานี่เครื่องดื่มแรกไม่ใช่น้ำเปล่าปกติเขาบอกว่าตื่นมาต้องดื่มน้ำเปล่า8แก้วตื่นเช้ามาตอนอยู่กับอีเปมฮะเหล้า8เป๊ก
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
เราถอยรถกันก่อนนะไม่งั้นติดต้นไม้
รู้เรื่อง มันจะสร้าง energy ให้กับเรา
อ่า
เราจะได้แบบว่ามีพลังงานในการทำงานในวันนี้
อ่า
ถ้าเราไม่กินนะมันก็จะแบบว่าสวัสดีค่ะเนี่ยนะคะ
โอเค
อย่างงี้
แล้วพอเรากินเข้าไป
สวัสดีค่ะ
สรุปวันนี้เราไปที่ไหนกันพี่เบม
น้ำตกเต่าดำค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ
ไหนดูก่อน ดำยัง
อ๋อ เต่าเนาะไม่ใช่ตูดพี่ดอก
โอเคไปฮะ
โอเคค่ะเดี๋ยวขึ้นรถค่ะ
ก็ คลิปงงๆแต่ทิปเอียงวะ วู้ฮู้ชนทุกคนเลย
นั่นแหละค่ะโอเค
วู้
ไม่
อ๋อพลังไว้แดน
ไปละค่ะ
อีกสักพักหนึ่งนะต้องขับออกไปขับรถหน้ารถ
พี่ให้น้องขับหน่อยให้น้องขับหน่อย
เอ้า เดี๋ยวคว่ำ
ตรงนี้
อ๋ออันนี้เหรอที่ว่าชันๆน่ะ
นี่แหละอีมอพับผ้าอีมอปราบเจียนใช่ไหมพี่ ยังไม่
ยังไม่ถึงเหรอ
ถึงเหรอยังไม่ถึง
โอ
คือ
้
อันนี้กิกกี้ตัดภาพมาตรงนี้
นี่ยังธรรมดาอยู่นะ
นิ่งเลย
น้ำมงเหี่ยวโมเลงเหี่ยวฮีลากา
นิ่ง เงี้ยว
ไม่ พี่นิ่งอะเก่งอยู่ เดี๋ยวพับ ใช่ไหม
โอ้ย
นี่แหละเป็นไง อีดอกก็คือทางอ่ะ กูขับเองกูเก่งเองกูกลัวเองอีดอก เมื่อกี้พี่เขาขับพี่เขามาส่งแค่มอพับผ้านะคะแล้วที่เหลือก็คือขับไปเองมึงดูหลังรถ อีรัตพัฒน์ก็คือ เลิศ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโครงการหลวงกันแล้วนะคะพี่ๆเป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะสภาพ
สบายสบายครับเหมือนเดินออกไปซื้อหน้าบ้านเลย
ฉันไม่เชื่อ และ เราก็มาเจอกับพี่กล้วยนะคะพี่กล้วยเป็นตัวแม่ของที่นี่นะคะพี่กล้วย
ค่ะ
เสียงอ่อนเสียงหวานนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวผู้ชายเห็น
มันไม่ใช่ธรรมชาติพี่นะ
ไม่ได้เลย
นั่นไงเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ใช่ป่ะ
จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปตามหาพี่บอสณัฐพัฒน์นะคะ ไม่รู้ว่าพี่บอสมาถึงปุ๊บจอดรถปุ๊บพี่บอสบอกว่าต้องการหาที่นอนผูกเป เราต้องหาซากนางก่อนนางอ้องไปนะคะ เจอมันแล้วเจอมันแล้วเจอมันแล้วสภาพมันคือแบบว่าเฮ้ย energy มันหมดจริงว่ะอีบอสอะ เป็นไงบ้าง
ตัวไล่อะ
ปวดหัวไหล่เมารถเหรอ
เปล่าไม่ได้เมา
ปวดหัวไหล่ใช่ไหม
ใช่
หนักเลยใช่ไหม
ไม่หนักหรอกเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก็หาย กำลังยืดยืดอยู่
กียาตอนที่นั่งหลังรถใช่ไหม
อ่า
กำลังจะเล่าเลย
อ่า
ครั้งที่แล้วที่พี่มาถ่ายกันที่เนี่ย
อ่า
คือมันมีรอยมือติดแขนกันไปอย่างนี้
เหรอ
แล้วก็อย่างนี้
อ่า
ซึ่งรอยแบบไม่รู้สาเหตุเดี๋ยวลองจุดธูปขอขมาดูเผื่อจะหายนะ
โอเค ถ้าหายพีคเลยนะ
พีคนะอีดอก
ปวดจนหมดแรงอ่ะ
ใช่แล้วก็มึงก็ร้องเพลงฮีอมควยตุยมาตลอดทางเลยอ่ะอีดอก
เพลงต้องห้ามแล้ว
นะคะ สิ่งที่ไม่เห็นด้วยตาไม่ได้แปลว่าไม่มีนะคะเราก็ต้องสถานที่เนาะเดี๋ยว เราลองให้นวดแล้วก็ลองทำพิธีดู อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเนื่องจากความเชื่อที่เราคุยกันบนรถนะคะ ก็คือตอนนี้บอสปวดไหล่โดยไม่รู้สาเหตุเมื่อคืนบอสเมื่อ
พิงมั่วไปหมดอ่ะ
วานพิงเสาพิงอะไรพิงมั่วไปหมดจนข้างที่พิงเนี่ยตอนนี้ปวดเหมือนจะยกแขนไม่ขึ้นเราจะมาทำพิธีขอขมา
แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันน่าปวดไหล่เลยนะ
โอ้โหก็ใช่ไหมล่ะ
เออ
แล้วงงไหมล่ะปวดยังไงแล้วปวดชาเบอร์เนี้ย
ปวดชาแขนยกไม่ขึ้นอ่ะ
อ่าฮะ ใช่ค่ะตอนนี้เราจะทำการขอขมานะคะเจ้าที่เจ้าทางนะคะเพราะว่า ตลอดเวลาที่เรามาก็หีอมควยตุยบ้างอยากเย็ดบ้างตลอด ก็ซึ่ง ของที่ไม่เห็นตัวไม่ได้แปลว่าไม่มีจริงนะฮะไปลูก ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเอาตรงนี้เลย
เจ้าแม่ไฮเลนเยีย
เอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้เลย
กูยังก็ยังลบหลู่เขาอยู่
ก็มึงก็ยังอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ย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 อย่าบีบอย่าบีบ
นะโมสามจบมึง ไหว้ดีๆเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันปวดแบบ
ตั้งใจนะมันปวดมากเดี๋ยวมันทำงานไม่ได้นะมึง นะโมสามจบก่อนเลยอย่างแรก บอสบอกว่ามันเริ่มดีขึ้น
เออ
ก็แปลว่าน่าจะมีส่วนไหมเพราะว่ายาปกติแล้วยาอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะปกติแล้วยามันจะออกฤทธิ์ภายใน2ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมง
เออ
เพราะว่าการทำงานของกระเพาะใช่ไหม
อืม
แต่อันนี้คืองงมากนัตพัฒน์บอกว่ามันเริ่มคลาย
เออมันเริ่มคลายมันเริ่มคลายจริงมันเหมือน มีคนที่บีบไหล่เราอยู่แล้วเขาเพิ่งปล่อยมืออะ feel นั้นอ่ะเออแต่เราก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่นี่ก็
ใช่ใช่
เอองงๆเหมือนกันนะ
ใช่ แต่พอไหว้เสร็จปุ๊บแล้วมันเริ่มออกอาการเนี่ย
มันเริ่มหายปวด ใช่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 
ถึงงงกัน
เออ
อย่างที่บอกนะคะว่าอะไรที่ตามองไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี การนับถือสถานที่ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหม
อ่ะครับ
อีดอกกลัวกลัวเลยนะเมื่อกี้อีนัทพัฒน์รู้เลยนะว่ากลัว
กลัวกลัวกลัว
นั่นแหละ
ใส่รองเท้าเดินป่าค่ะ
แล้วก็นี่คือการเดินป่าโดยผู้ชำนาญทาง และผู้เข้าประกวดจากจังหวัดกำแพงเพชรมิสแกรนด์กำแพงเพชรมา
ตุเรงตุเรงแต่แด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  แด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 
อีดอกเพลงไอ้เหี้ย
แด
ไปเร็วไปเร็ว ตอนนี้นะคะเราก็จะถึงทางลงน้ำตกแล้วซึ่งคุณบอส คุณนัทคุณมิว พร้อมหรือยังคะ พวกคุณทำไมจะต้องเอาอุปกรณ์อะไรมาเยอะขนาดนี้คะ
เดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้ไม้เทคที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างแรกเลยก็คือจับในมือที่ถนัดอีกมือหนึ่งไขว้หลังกางขาออก
บ้านี่ถือก่อน
ทำไมเยอะ
การใช้ไม้เทคที่ถูกต้องนะคะมันต้องแบบนี้ค่ะ
และสีแดง
นี่นะคะ นี่นะคะ
ก็นำขบวนด้วย
เอออีดอกแปลกเนาะเวลาใครจะเป็นดรัมเมเยอร์อ่ะต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นแต่อีคนสอนเป็นกะเทย
และการโยนนะคะ
ไม่เอากะเทยเป็นดรัมเมเยอร์วะไม่ต้องเสียเวลาสอน
5 6 7 8
ไม่เหมือนมีคนเขียนบทเลย
แดดแล้วก็
ว่าไม่ต้องรับไม่ได้
เอ๊ะเกือบแทงตา
ตึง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 นี่ไง
acting
อ๋อพี่โดอีบอลพวกคุณชอบตีโดนไข่อ่ะจุกนะ ตอนนี้นะคะตอนนี้เราจะไปกันที่ โป่งน้ำร้อนกันก่อนนะคะโป่งน้ำร้อนเป็นจุดที่น้ำร้อนมากสามารถลวกไข่สุกได้เลยนะคะ ก็คือ เส้นทางเดิน
ใช่เหรอ รถก็ลำบาก ต้องเดินลำบากอีก
ก็มึงอยากได้ลำบากลำบากไง
ในฐานะเจ้าถิ่นนะคะ เราก็จะให้ไอ้พวกห้าวๆเดินนำไปก่อนค่ะ ดูด้วยค่ะ เนี่ยเขาเรียกชโลวัตทัวร์
เอาไปเอาไป
วิ่งดิ เอ๋วิ่งเอ๋
อย่าแผ่วอย่าแผ่ว อย่าแผ่ว ยังไหวจ้ะ716 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ อากาศปกติ อากาศยังหายใจได้ปกตินะคะ เพราะว่ามันไม่ได้สูงเวอร์เบอร์ 2,000 นะ แต่ว่าคือความเหนื่อยเราก็ต้องมีความล้าบ้างว่าเราเดินลงเรื่อยๆนะคะ
งูจงอางเหรอ
ตะกรวดเห็นไหมเห็นตีนตะกรวดไหม
ค่ะ
จงอางกินตะกรวดตอนนี้มันก็ตายไปไหนไม่ได้
อ๋อ
ทำไมมันถึงตายอ่ะพี่มันไม่ย่อยเหรอ
ก็ใช่
ตัวใหญ่ไป
ประมาณ5 เมตร
อ๋อนี่ไงตีนตะกรวด
เชี่ย
ใช่
คือใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่ตะกรวด
เนี่ย
นี่ค่ะ ตะกรวดก็ไม่ใช่ตัวเล็กๆประมาณ5 โล
ตอนนี้ เราก็ถึงคลองที่เชื่อมต่อกับ น้ำตกเต่าดำแล้วนะคะ คลองที่เชื่อมต่อ
ตกแล้ว
น้ำใสมากค่ะ
โอ้ยอย่างสวยเลย
น้ำใสแล้วน่าเล่นมากเนาะ
นี่เราอยู่เหนือน้ำตกเต่าดำเหรอพี่
อยู่ใต้อยู่ใต้เราอยู่ใต้
น้ำตกเต่าดำ
ใช่
แล้วโป่งอยู่ตรงไหนอ่ะ
โป่งน่าจะเดินลงใช่ไหม ข้ามเหรอโอเคได้
ข้ามแล้วไปอีกก็วิ่งได้นะครับพี่ อย่างเด็ด
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ถึงน้ำพุร้อนแล้วไม่ใช่น้ำพุร้อนสิเขาเรียกอะไรนะพี่
โป่งแก๊ส
โป่งแก๊สหรือโป่งน้ำร้อน
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นร้อนไหม
ร้อนค่ะ อาบได้ ตรงนี้ไม่เลือกหรอก ข้างบนนู่นน่ะข้างบนร้อน
แค่แบบ เฮ้ยบอสตรงเนี้ยถ้าจะใช้คำว่าออนเซ็นอ่ะคือตรงนี้ได้
หรอ
แต่ข้างบนไม่น่ารอดว่ะ
ข้างบนน่าจะเดือด
ล้างหัวขอพร
ล้างหน้าล้างหัวขอพร
ถูกต้องค่ะ
มา สาธุขอให้โรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในตัวหนูหายนะเจ้าค่ะขอให้หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปด้วยเถิดสาธุ
ถอดหมวก ถอดหมวกจ้ะ
รอนะ
โอ้ย
ให้ดู น้ำมันผุดขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ
คำถามคือน้ำมาจากไหนก่อน
น้ำบาดาล
ถ้าความรู้สึกเรา มันเป็นน้ำบาดาลแต่คือ โทรศัพท์ใครจับเวลาได้คะ12 นาทีตอนนี้กี่โมงคะ
8:47 เริ่มลง
โอเค โอเค
ให้สิริ
เอาแค่12 นาทีนะพี่
12 นาทีจะเป็นไข่ลวกนะ
อือฮะ
ถ้า15 นาทีไข่แดงสุกไข่ขาวไม่สุก
เอา15 ครับ
ถ้า 20 นาทีสุกหมดเลยค่ะ
เอาแบบสุกหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
ไข่ขาวสุกไข่แดงไม่สุกเปล่า
ถ้าอย่างนั้นมีดมันลึกนะ
ไข่ลวก
ดีอ่ะบอกกันตักเลย
ดูนะหลังจากแช่15 12 นาทีอันนี้กูว่าแค่10 นาที ปั๊บ
มันยังไม่ถึง10 นาทีเลย
ถึงไหมพี่
ไม่ถึงเลย
ค่ะพี่อ่ะฮะ คือ
นี่จ้า
เฮ้ยคือเอาขึ้นได้หมดแล้วเนี่ยอันนี้เอาขึ้นได้หมดแล้ว อือฮึ
โอ้โหมาครับ
อือฮึ
เฮ้ยสดดิทางนึงอ่ะให้มันไหลลงปากอะพี่
อือได้ไม่จัดให้อือฮึ
มันจะไหลเหรอ อ่ะไป
เฮ้ยเดี๋ยวเอาด้วย
ไปจ้า เป็นเกต
อืม
ถึงแล้ว โป่งน้ำร้อน
อืม
มันเป็นเฟลที่พี่เขาบอกจริงๆเว้ย
อ่า
รสชาติมันแปลกๆอ่ะ
เหรอ
จริงๆพี่มันไม่เหมือนไข่มันไม่เหมือนไข่ลวกบ้านเรามันจะมีความมันแปลกๆมันแปลกๆแปลกๆจริงๆลองกันซะแต่อร่อย
อ่า
บอกตรงๆนะไม่เคยไปนะสายเนี้ย
ไม่หลงนะ
แล้ว เดี๋ยวแล้วเราจะไปกันทำไมอ่ะ
กล้าไปด้วยกันไหม
เอาไปก็ไปที่ขนมเต็มหลังอ่ะไม่กลัวหรอก
ขอเพื่อความสุข
บอกแล้วให้เอาเปมาด้วยไม่เอา
กูเห็นปืนพี่เขาแล้วกูเห็นมีดพี่เขาแล้วกูมั่นใจว่าอีดอกยังไงพี่เขาก็ไม่ให้เราอด ถึงแล้วค่ะ น้ำตกเต่าดำใจเย็น
เดี๋ยวเรา cover ไม่เป็น เหมือนไหมพอได้ไหมได้อยู่ได้อยู่
หลังจากที่เราเดินขึ้นมาจากน้ำตกแล้วนะคะ ได้เวลาแล้วอีดอก เหนื่อยไม่ไหวอีบอสก็คือเดินนำไปแล้วเราจะไปหัวน้ำตกกัน มึงคิดว่าความเหนื่อยของกูอ่ะมันเวลไหนมันเวลไหนก่อนตอนเนี้ย อีดอกไปค่ะเยงไปค่ะเยงไป ว้าว ตอนนี้เราอยู่หัวน้ำตก ตรงนู้นน่ะ คือเป็นน้ำตกเต่าดำถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ชำนาญทางหรือว่าคนที่จะเดินมาเองเป็นไม่แนะนำนะคะให้เอาเจ้าหน้าที่มาด้วยเพราะของเบนก็มีพี่หวานซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อยู่เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันว่าตรงนู้นน่ะมันเป็นยังไงบ้าง
แต่เมื่อกี้คุยกับเจ้าหน้าที่จริงๆมันเป็นเส้นทางที่เดินเองได้แต่แค่ว่าถ้ามากันเยอะกว่านี้เดี๋ยวทางมันก็ชัด แต่เนี้ยมันปีหนึ่งมีมากรุ๊ปสองกรุ๊ป
ใช่
มันน้อยมากทางเลยไม่ชัด
แสดงว่าทีนี้ทั้ง unseen นะ
unseen
อ่า
ดิ
และอีก
ก็
หนึ่งอย่างที่อยากจะฝากก็คือตรงเนี้ยแม่งโคตรอันตรายอ่ะถ้าจะไปถ่ายรูปอ่ะกรุณาแบบว่า
อุ้ยอุ้ยไม่อย่าลงเลย
ใช่ไหม
อย่าลงเลยพรวดเดียวคือชีวิตมึงจบเลยนะ
มึงเช็ค skill ตัวเองมึงด้วยอ่ะอีดอกมึงเช็ค skill ตัวมึงด้วยอ่ะ
สไปเดอร์แมนก็ตายไอ้เหี้ย
รักชีวิตหรือเปล่า
รักชีวิตหรือเปล่าอีดอกมึงเลิกเซลฟี่แล้วเดินถอยหลังกันนะพวกมึงเช็คก่อนแล้วมึงค่อยเดินอีดอกก็อยากจะฝากตรงนี้นะคะกับการท่องเที่ยวเพื่อความปลอดภัยกับตัวเองและไม่เป็นปัญหากับเจ้าหน้าที่
รักชีวิตลงน้ำตื้น แล้วโระ ว่า สมมติว่าถ้าเกิดเราไม่เดินกับเจ้าหน้าที่เราไปแจ้งเจ้าหน้าที่เขาไปก่อนว่าเราจะเข้ามาเส้นนี้ก็ยังดีนะ
เอ้ยไม่มันต้องแจ้งอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะได้เช็คว่ามีคนเข้าไปหรือเปล่า
เพราะไม่งั้น คุณหรือเปล่า
ใช่
อันนั้นมันเป็นสากลอยู่แล้วเวลาจะเข้าเส้นไหนควรแจ้ง
ใช่ ใช่เพราะว่าล่าสุดอะแจ้งแล้วแล้วมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน
อย่าพูดเลยหงุดหงิดไอ้เหี้ย
เราก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงกระทันหันอีดอกเรื่องนี้กูโกรธอีดอกไปไปไปแล้วไป
และสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือเราจะออกจากที่เนี้ยก่อนแสงจะหมด
โอเคไปว่ะ
นั่นแปลว่าไอ้เหี้ย จะหมดแล้ว
โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่เปรมจริงๆ
ค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งเลยจริงๆขอบคุณที่พามาแบบ
ได้กอดกอดอีดอกกอด
เฮ้ยขอบคุณ ที่พาไป
โลโคโลโค
อะไรนะโลโคแล้วเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในป่าลึกลับ
ใช่ค่ะ
ลี้ลับคือเฮียเข้าไปนี่แม่งต้องโฟร์วิลไม่ก็มอไซค์เท่านั้นน่ะรถเก๋งเข้าไม่ได้
และที่สำคัญไม่ใช่ลึกลับแค่เส้นทางลึกลับในสิ่งลึกลับด้วยมันมีความลี้ลับที่ซ่อนอยู่ซึ่งมึงโดนแล้ว
ซึ่ง กูโดนแล้ว
ซึ่งมึงโดนแล้วอีดอก
กูปวดไหล่
แต่ตอนนี้คือหายแล้วนะโอเคโอเค
หายแล้ว
ปากเบี้ยวรีดอกตบกลับนะเยี่ยฮะ
ปกติเลยโอเคขอบคุณทุกคนนะฮะที่ชมคลิปนี้จนจบยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์ช่องนัตพัฒน์ด้วยนะแล้วใครที่ตามจากช่องนัตพัฒน์มาดูอีเปรมนะอุ้ยโทษมาดูอีเปรมไปไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดแม่งทุกอย่างที่คุณกดได้นะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะใครอยากเที่ยวในแนวอีเปรมนะคะเปรมเป็นกะเทยนะคะกะเทยคนไหนก็เที่ยวได้ถ้าเปรมไปได้ทุกคนต้องไปได้อยากไปติดต่อมาค่ะเดี๋ยวพาไปเย้
โอเค
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะอ่ะสวัสดีค่ะ
แต่อย่าลืม คลิปนี้ถ้าถึง 100,000 วิว 10,000 ไลค์เดี๋ยวเราไปตะลุย
สอยมาลัย
สอยมาลัยกันนะ ไป